สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มาทำกุญแจรีโมทในรถ HONDA CITY นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ากุญแจรีโมทมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็กรอบเริ่มชำรุด เราทางร้านแนะนำทำกุญแจรีโมทใหม่เลยนะครับ แบบพับรุ่นใหม่ทรงใหม่สวยทนเท่นะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมระบบ Immobilizer เสร็จแล้ว แล้วก็ลงรีโมทเดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ เริ่มจากดอกเดิมของลูกค้านะครับ Unlock ล็อกนะครับ รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบ Immo นะครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกระบบเหมือนเดิมนะครับ ของลูกค้านะครับ อันนี้ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อก Unlock ล็อก Unlock รีโมทใช้งานได้นะครับ ทดสอบระบบ Immo นะครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ Immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ